ครับ วันสองวันนี้เปิดโซเชียลมาก็เห็นมีไอ้เฒ่าคนหนึ่งเนาะออกมาบอกว่าถ้าพิธาขึ้นเป็นนายกเมื่อไหร่พร้อมที่จะลงถนนทันทีเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ แพ้ไม่ยอมรับว่าแพ้เขาเอาเหรอแล้วหัวเชื้อของการแตกแยกของคนในชาติเนี่ยก็เริ่มมาจากไอ้เฒ่าคนนี้แหละแปลกจริงๆวันๆออกมาเล่าเรื่องอะไรนะก็ไม่รู้รู้เหลือเกินรู้จริงไม่จริงก็ไม่รู้เอามาเล่าพูดทุกเรื่องไม่พูดอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องที่ตัวเองโกงเขาจนกระทั่งติดคุกติดตารางอ่ะไอ้เรื่องเนี้ยทำไมไม่พูด เอามาพูดบ้างเนาะว่าโกงใครเขาติดคุกติดตารางกี่เดือนกี่ปี ออกมาวันๆก็เอาแต่เรื่องโน้นเรื่องนี้มาชวนให้คนลงถนนอย่างเดียว ที่พูดมาเรื่องจริงบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนาะแล้วพี่น้องใครคิดว่าตาเฒ่าคนนี้น่าเชื่อถือไหม ช่วยตอบหน่อย และเอายังไงกับตาเฒ่าคนนี้ เห็นแต่ว่ามีคนหลายคนออกมาโพสต์แล้วว่าพร้อมที่จะลงถนนไปชนด้วย สังคมไทยจะแตกแยกก็เพราะไอ้เฒ่านี้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องคนไหนคิดเห็นอย่างไร ฝากเม้นเบาๆมาหน่อยนะอย่าด่ากันนะเอาเบาๆแล้วก็อย่าลืมถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใจกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับอย่าลืมติดตามทั้งสองช่องสามช่องเลยนะ ทั้งแดงทั้งเขียวทั้งสีฟ้าอะไรติดตามให้หมดเนาะโอเคนะครับขอบคุณครับ